สองร้อย บาท ซื้ออะไรได้บ้างที่เซเว่นที่เมืองไทยหรือว่าในอเมริกาค่ะ
ค่ะสามสิบเก้าบาทดูดีมากเลยอ่ะ
นี่ดูดีมากอ่ะ
เอาว้าวแล้วก็
เป็น birthday month สองชิ้นต่อหนึ่งเหรียญนะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมากับช่อง chachaaim นะคะ คลิปในวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นคลิปที่พิเศษมากๆเลยนะคะ เพราะว่าชะเอมได้มีโอกาสนะคะ ร่วมทำ challenge กับช่อง Life of Bo นะคะ ว่าในงบ สองร้อย บาทเนี่ยสามารถซื้ออะไรได้บ้างที่เซเว่นที่เมืองไทยนะคะ หรือว่า หก เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ที่เซเว่นในอเมริกาค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยตามไปดูกันเลยค่ะค่ะทุกคนความพิเศษของเซเว่นที่ลาสเวกัสในอเมริกานะคะ เขาก็จะมีตู้ slot machine ด้วยค่ะ อย่างแรกนะคะเชมว่าเดี๋ยวเราจะไปดูที่โซนของอาหารกันก่อนเลยนะคะ โอ้น่ากินมากๆเลยค่ะทุกคน แต่ราคาค่ะทุกคนไม่เบาเลยค่ะ สิบ เหรียญ สาม เหรียญนะคะเชมว่าน่าจะเกินงบของเราไปนะคะ เดี๋ยวเราลองแวะไปดูนะคะในโซนอื่นๆบ้างเนาะ นี่เลยค่ะทุกคน เหรียญ สี่สิบเก้า ค่ะ เป็น Big Bite Hot Dog นะ น่าทานมาก ๆ เลยทุกคนนี่ เอาสิ you wanna help mommy แล้วก็วางลงไปเลยที่ box นะคะ นี่นะคะ ฮอทดอกว้าว นี่เลยค่ะทุกคนโซนเครื่องดื่ม ขอบอกว่าอลังการมาก ๆ นะคะนี่ แต่พลาดไม่ได้เลยค่ะทุกคนมา seveneleven นะคะ ก็จะต้องนึกถึงอะไรคะ Slurpee นะโซนด้านนี้นะคะก็เป็นรสนะที่แบบ popular นะคะ พวก white cherry แล้วก็ blueberry lemonade อะไรต่างๆเนาะ ทุกคนคะโชคดีมากๆเลยค่ะ นี่พนักงานนะคะ ระหว่างที่เรากำลังจะซื้อ Slurpee นะคะ เขาก็มีนี่ค่ะ one small นะคะ free Slurpee นะคะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงเดือนเกิดนะคะ เป็น birthday month ของ seven eleven นะคะ ก็ตลอดทั้งเดือนเลยนะ ก็จะได้รับ Slurpee ฟรีนะคะ แต่ว่าจะเป็น size small เท่านั้นนะคะทุกคนยี่ประหยัดงบไปอีก หนึ่ง เหรียญนะคะเอาสิอยากได้รสอะไรครับ Cherry โอเค นี่เลยค่ะทุกคน สอง ชิ้นต่อ หนึ่ง เหรียญนะคะ เขาก็มีถุงมือให้ใส่ด้วยนะคะ นี่ Red Velvet เขาบอก สอง ต่อ หนึ่ง นะ เราก็ต้องขออีกชิ้นหนึ่งนะคะ ทุกคน มีแคบหมูด้วย เป็นแคบหมู เซ เว่นนะคะ นี่รสเผ็ดก็มีเป็นแบบว่า hot and spicy อุ๊ยอันนี้น่าทานมากเลยค่ะทุกคน นี่โห hot and fry เนาะ แต่รู้สึกว่าจะราคาเหรียญกว่านะ เฮ้ย ชะเอมว่าชะเอมลองเช็ค reward ดีกว่านะคะ นี่นะคะ ห้าร้อย point นะ ตอนนี้เรามีอยู่ แปดร้อย นะ เราน่าจะ redeem ได้ นี่ทุกคน แอนดี้นะคะ แคฟ fries
ได้ได้น่าจะได้
น่าจะได้เนาะวินี่กี่โมงเนี่ย เหรียญเดียว Happy Hour วิหรือว่าเราจะได้อันนี้เหมือนกันค่ะทุกคน หนึ่งเหรียญโดนัท Happy Hour นะคะสี่โมงถึงสองทุ่ม ตอนนี้สี่โมงสิบห้าพอดีเลยทุกคน
Pink donut.
You want a pink donut? โอเคอ่ะหรือว่าเชมจะเอาอันนี้ดีคะทุกคน ประมาณเหรียญหกเก้าน่าจะอยู่นะคะ เดี๋ยวลองเอาอันนี้ไปดูค่ะ six twenty-six ทุกคน พอดีงบเลยค่ะ Thank you. มาดูกันว่าชะเอมเนี่ยได้อะไรบ้างนะคะ ในงบ หก เหรียญเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ Slurpee ก่อนเลยนะคะ อันนี้เป็นรสเอ่อ wild cherry เนาะ You like it?
No.
เดี๋ยวชะเอมลอง
It is it's mommy.
อืมรสเหมือนยาแก้ไอเลยค่ะทุกคน You wanna try hot dog? I can try first. Um, you try sausage ด้วยสิลูก sausage อ่า good job ครับ เป็นไงครับ Good good โอเค ก็โอเคอะเชมว่า
Yeah, I like it.
You like it? แคบหมูนะคะ เดี๋ยวเรามาลองแคบหมูกันเนาะ อ่า อ่ะ เอาซิน try ครับ เป็นไง
Mm. Yummy.
Good นะ มามีว่าโอเคนะ ผ่านไหมครับ
Good.
Good โอเค อ่ะ ต่อกันเลย You wanna try this one?
Now in the donut.
Yeah. แล้วก็โดนัทนะคะโหน่าทานมาก ๆ นะคะ เป็น Sprinkle Donut อ่ะ มา อืม look yummy นะซิน try สิ เป็นไงครับ
Mmm, yummy.
Yummy
Yummy.
อร่อยเนาะมามีว่าโอเคเลยอ่ะ อร่อยอะทุกคน
You don't like it.
มันเป็น corn
Now I like.
โดนัทค่ะทุกคน โหเชมชอบมากเลยที่เป็นแบบว่ารสสตรอเบอรี่
How are you doing?
You wanna try? อ่ะ
No, I don't eat it.
You want me try? You want try?
No, I want.
How was it? Good? Yeah. เดี๋ยวเชมทายบ้าง อร่อยครับ เอาไม่ชอบเลยอ่ะ
You good and I good.
หวาน กำลังดี Yes คุกกี้ค่ะทุกคน นี่ เป็น red velvet I can try
Mm.
Good yeah ก็โอเคอะเนาะก็โอเคป่ะ
Why do you like it?
อ่ะอันต่อมานะคะ อันนี้เป็นอ่ะคุกกี้ อืมไอเชมชอบอันนี้มากกว่า อันนี้มันเป็นแบบ soft cookie ทุกคน มันนิ่มๆ อันเมื่อกี้มันแบบแข็งๆอ่ะ last one นะคะโหนี่ทุกคนเหมือนครัวซองเลยโห it's big อ่า
Mm, yummy.
เดี๋ยวเชเอ็มลองนะ อืมอืมไส้มันอยู่ลึกมากทุกคนมันยังไม่โดนเลยอ่ะ เดี๋ยวขอ
I like it.
like it เดี๋ยวขออีกคำนึง
It's yummy.
อืมก็เหมือนแยมสตรอเบอรี่ทั่วไปแต่ว่าขนมปังเขาอร่อยนะ อืมถือว่าใช้ได้เลยนะคะ
เดี๋ยวไปดูของพี่โบกันนะคะ ว่า สองร้อย บาทที่เมืองไทยซื้ออะไรได้บ้าง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็มากับช่อง Life of Bo นะคะ
Life of Bo นะครับ
ใครเพิ่งเข้ามาดูใหม่นะคะ ก็ฝากกดติดตามด้วยเนาะ
กดไลค์
แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะ วันนี้เนี่ยพ่อหลุยแม่โบดาก้าเนี่ยจะมาทำคลิปอาหารใน seveneleven นะคะ งบ สองร้อย บาท เมืองไทย vs อเมริกานะคะ ซึ่งคลิปนี้แม่โบก็ได้ collab กับน้องชะเอม ซึ่งเป็นแฟนคลับของ Life of Bo นะคะ ก็ฝากเข้าไปกดติดตามให้น้องเขาด้วยเนาะอยู่ตรงคำบรรยายนะคะถ้างั้นวันนี้เนี่ยเรามีงบ สองร้อย บาท เราจะไปซื้อของที่เซเว่นแล้วก็จะกลับมารีวิวกันที่บ้านนะคะ
ใช่สองร้อยบาทเนี่ยที่ไทยหรือว่าที่อเมริกาเนี่ยมันคุ้มค่ากับกันนะครับ แต่คำนึงว่าอเมริกาเนี่ยของน่าจะแพงกว่านะครับ แต่ว่าที่อเมริกาเนี่ย seveneleven เนี่ยเขามีของลดเยอะมากทำไมรู้ไหมแม่โบเพราะว่าเขาเป็นประเทศที่เป็นต้นกำเนิดของ
เพราะอะไรคะ
seveneleven นะฮะถ้าใครไม่รู้เนี่ย seveneleven เนี่ยเป็นแบรนด์หรือยี่ห้อที่เกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกานะครับ แล้วน้องชะเอมเนี่ยเขาอยู่ที่เข้าใจว่าอยู่ลาสเวกัสนะครับ แล้วก็อยู่กับคุณพ่อกับน้องออสติน
ค่ะ
ซึ่งเป็นลูกของเขา
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูนะครับว่า สองร้อย บาทที่อเมริกาหรือเมืองไทยเนี่ย อันไหนมันคุ้มค่ากับกันนะครับ ที่จะกินอาหารได้
ไปเลยครับ กำลังจะเลือกมาม่าสักหนึ่งหนึ่งกล่องเนาะ
มาม่าไข่เค็มคนละอันไหมโบ
ค่ะ
อย่าให้พ่อหลุยกับแม่โบอร่อยมาก
อือฮึ แต่ก็ก็ชอบไข่เค็มนะ เอาไข่เค็มคนละอันเลยแล้วกันนะลูกนะ
แล้วก็เขาชอบมาม่าไข่เค็มด้วยเหรอโบ
ใช่ แต่ว่าใส่ผงนิดเดียว
อ๋อมีสลัดด้วยโบเนี่ยสลัดสลัดสามสิบเก้าบาทดูดีมากเลยแล้วดาก้าเลือกอะไรครับดาก้าที่งบสองร้อยบาทนะครับ
ยังไม่รู้เลยครับ
แม่โบได้อะไรมาครับตอนนี้
แม่โบได้เน้นเป็นอาหารจริงๆเลยเนาะ ได้สปาเกตตี้มาด้วยค่ะ กำลังเลือกหาอะไรอีกดีนะ
มีของจี
นี่ไม่ใช่ของจิ๋วนะดาก้า
นี่ด้วย น้ำพริก
ไม่ใช่ของจิ๋วเป็นน้ำพริกครับดาก้า
ของจุ๋ย ของจุ๋ย จุ๋ย
ไม่ใช่น้ำพริกไหนดูด้วย
จิ๋ว ของจิ๋ว
ตอนนี้แม่โบหาของหวานด้วยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าอาหารจานหลักเราก็ได้เยอะอยู่แล้วนะ
อันนี้มีอะไรสองร้อยบาท
Yeah. อืม
มีเค้กมีสปาเกตตี้บริโต้แล้วก็มีมาม่าสองอันใช่ไหมเอาผลไม้ไปอันหนึ่งไหม
ค่ะมียังเหลือเงินอีก ใช่ใช่ นี่ดูดีมากอ่ะ
อันนี้เท่าไหร่แม่โบ
อันนี้สี่สิบเองอ่ะ
จริงหรือเปล่าว้าวคือสาลี่ป่ะ
ค่ะ ใช่สาลี่น้ำผึ้งด้วย
อ๋อแล้วตอนนี้เรามีเท่าไหร่แล้วครับ
หก ร้อยพอดีเลยค่ะเนี่ย
เหรอ
เอ้ย ได้อีกยี่สิบ
เดี๋ยวยี่สิบได้เลยองุ่นได้ไหมองุ่น
องุ่นไม่มีเมล็ดไม่แน่ใจราคาเดี๋ยวลองดูนะคะ
อืม
ไม่แน่ใจว่าราคาเนี่ยจะได้ตามงบหรือเปล่านะคะ เพราะว่าบางอันไม่เห็นราคาตรงที่เชลฟ์เนาะแต่ดูดีอ่ะสองร้อยบาทแปดสามยี่สิบสี่ได้แค่สองอันเนาะ
เอาว้าวดักก้า สองร้อยบาทดักก้ากินอิ่มไหม
อิ่มมากเลยครับ
นี่ไงทุกอย่างร้อยเก้าสิบห้าบาทไม่ถึงสองร้อยด้วยเนี่ย
ตอนนี้พ่อหลุยจะมาเติมน้ำ
โอเค อ้าวร้อนไง
เดินดีๆนะครับ
โอเค let's go อ่ะตอนนี้ก็กลับมาที่บ้านแล้วนะครับ ของที่เราได้ก็คือมาม่าไข่เค็มสองอัน มีสปาเกตตี้ให้ดาก้า แล้วก็มีบริโต้นะครับที่ดาก้าเขาเลือก มีผลไม้ แล้วก็มีชีสเค้กกับกล้วยนะครับ ในนี้เป็นงบสองร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดดู ดาก้าเขาเปลี่ยนใจจากมาม่าไข่เค็มอ่ะมากินบริโต้ชีสของเขา ใส่น้อยๆครับ ต้องใส่ครึ่งเดียวเพราะมันเผ็ดโบเราแบ่งกันสองคนอันเดียว อืม
อันนี้ตะเกียบให้ดาก้านะครับ
อืม
อ่ะ อันนี้ของพ่อ มันก็เป็นมื้อหนึ่งมื้อให้เราได้เลยนะลูกเนาะ คือจริงๆสองร้อยเนี่ย ทานกันสามคนก็อิ่มสบายๆนะ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากที่จะมีเนื้อสัตว์ก็อาจจะซื้อไก่ซื้ออะไรอย่างเงี้ยมาเพิ่มให้มันอิ่มใช่ไหมลูก หรือไข่ต้มเนาะ ตอนที่เราอยู่ต่างประเทศอะแล้วเราได้มาม่าไข่เค็มมานี่คือแบบ
อืม ใช่ หายาก
เนาะ
แล้วก็เดี๋ยวเปิดสปาเกตตี้ด้วย สปาเกตตี้กำลังร้อนๆเลยโบ อืม ว้าว
สปาเกตตี้นี่ประมาณสี่สิบบาทมั้งถ้าจำไม่ผิด
ใช่ใช่ อืม อืม โอ้โห เนื้อซอสเยอะมากเลยดิโบ แล้วก็จะเอาอันไหนครับ
อ๋อ อันอันนี้ครับ โอเคเอาเลยลูก
อืมแล้วก็มีบริโต้ด้วย
เดี๋ยวนี้อาหารเซเว่นเนี่ย
โอ้โห
อินเตอร์มากนะ
ใช่ใช่
เนาะ
มีอินเตอร์อ่ะ
มีแบบทุกทุกสัญชาติอะ
ดักก้าจะเอาอันนี้นะครับ แล้วก็มีองุ่น ผลไม้เป็นของหวานเนาะ
องุ่นยังไม่ได้ล้างเนาะ
ใช่
ไม่แน่ใจเขาล้างมาหรือยัง แต่ว่าเพื่อทางที่ดีเราก็ล้างอีกที แล้วก็กล้วย
ใช่
อิ่มนะเนี่ย
อิ่มครับ
สามคน
สามคนอิ่มเลยครับ แล้วก็มีชีสเค้กด้วย ชีสเค้กเซเว่น
ใช่
อันนี้สองร้อยบาทครับ ที่เมืองไทยซื้อได้ประมาณนี้ครับผม ดักก้าค่อยเปลี่ยนใจกินสปาเกตตี้แล้วมาโบมากินอันนี้มาครับ
ได้ค่ะ ให้ดาก้าชิมก่อน ดาก้าชิมสปาเกตตี้หน่อยครับ
อืม อืม
อืมใช้ได้ไหมลูกนั่งก็ได้ครับ
ใช้ได้ครับ
เนอะแม่ก็ว่าจริงอาหารเซเว่นน่ะรสชาติถูกปากมากแล้วก็จะบอกว่าจริงชีสเค้กเนี่ยของโปรดแม่โบเลยนะชีสเค้กราคาสามสิบเก้าบาท
อืม อือฮึ
อร่อยใกล้เคียงกับแบบเค้กราคาร้อยกว่าบาทเลยอันนี้คือแบบ
ว้าว
พูดแบบไม่ได้อวยนะชอบส่วนตัวความชอบส่วนตัว
อร่อยครับ
เป็นไงลูก
อร่อยครับ
เหรอแต่ไม่ค่อยหิวใช่ไหม
ผมไม่ค่อยหิวครับตอนนี้ครับ
โอเคพนักงานเพิ่งทานมาไม่เป็นไรลูกเปิดอันนี้ให้ดูไหมเขาเรียกว่าอะไรนะ
บริโต้
มันก็หน้าตาคล้ายๆเครปนะแต่ว่าเป็นบริโต้เป็นแผ่นที่จริงๆแล้วอ่ะคนที่ลดความอ้วนอ่ะที่เมืองนอกอะค่ะเขาก็จะแผ่นเนี้ยมาแล้วก็ใส่ผักใส่เนื้อสัตว์แล้วก็ใส่ซอสนิดหน่อยแล้วก็ทานพูดแล้วน้ำลายไหล
เย็บ อืม
หน้าตาคล้ายๆเครปแต่ว่าไม่เคยลองชิมนะแม่โบชิมอันนี้ละกันถ้าเราเอามาอบกับกระทะอะหมายถึงเอาไปจีกับกระทะน่าจะอร่อยกว่าอบเวฟเนาะ
อืม
อืม อร่อยนะฮะ
มาม่าอย่างนี้ก็อร่อยครับ
รสชาติคล้ายเครปเลยอ่ะ
เอาละค่ะทุกคนเชลหวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบคลิปวิดีโอแข่งทำ challenge ในงบ สองร้อย บาทนะคะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปสไตล์นี้นะคะ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะ แล้วถ้าใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปของเชมเป็นครั้งแรกเนี่ย ก็อย่าลืมช่วยเชมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเชมกันเยอะๆด้วยเนาะ และถ้าใครชอบให้เชมกับช่อง Life of Bo ทำคลิปร่วมกันอีกนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะๆเนาะ ยังไงวันนี้เนี่ยเชมกับออสตินต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าเนาะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ออสตินบ๊ายบายครับ บาย
Die, die.